ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः।
พระพิฆเนศเนี่ยกำเนิดมาได้เพราะว่า
अष्टविनायक नमो नमः।
พระแม่อุมาเทวี
गणपति बप्पा मोरया।
พระศิวะอ่ะท่านมีฤทธิ์มากกว่า ท่านก็เลยเหมือนโมโหแล้วก็ตัดคอพระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวีอ่ะบอกพระศิวะว่าให้เดินไปทางทิศไหนไม่แน่ใจนะ
गं गणपतये नमो श्री सिद्धिविनायक नमो नमः।
แล้วถ้าเจอแบบสัตว์ตัวไหนที่ตายอยู่อ่ะ
अष्टविनायक नमो नमः।
ก็ให้ตัดเศียรนั้นอ่ะ
गणपति बप्पा मोरया।
มาใส่ แล้วก็ดันไป เดินไปเจอเป็นช้างอ่ะตายอยู่ ก็เลยเอาเศียรช้างอ่ะมาใส่ให้พระพิฆเนศแล้วก็เหมือนชุบชีวิตขึ้นมา
ก็สวัสดี FC ที่อยู่ใน YouTube แล้วก็อยู่ใน Facebook วันนี้นะครับ คือผมมาไหว้พระพิฆเนศที่สี่แยกห้วยขวาง ผมไม่ได้มีความรู้อะไรมากนะครับ ผมเลยพาเพื่อนมาด้วย นี่
ค่ะ
ชื่อกุ๊กคือกุ๊กเนี่ยเขามีความรู้เรื่องการมูใช่ป่ะ มึงเป็นสายมูใช่ป่ะ
ชอบชอบ ชอบชอบชอบ
เล่าให้มึงฟังงี้ก่อนว่ากูอ่ะเจอดาวมรณะเข้าเนี่ยมาประมาณ 7 ปีแล้วเพราะกูราศีเมษแล้วคือตอนนี้ดาวมรณะเนี่ยออกแล้วตั้งแต่วันที่ 1 มีนาใช่ป่ะดาวมรณะออกคราวนี้กูก็เลยตะเวนแบบเหมือนกับทำบุญ
มีนา อ่าให้ปังหน่อยอ่า
แล้วก็มูแต่ว่า
อ่า
มูเนี่ยไม่ได้มีความรู้เลยมากกูก็เลยอยากให้มึงเล่าให้ฟังหน่อยไหนๆก็มาแล้วถ้าเราจะไปไหว้พระพิฆเนศแล้วก็ไปไหว้ที่เขาเรียกศาลหรือเปล่าเป็นศาลหรือว่าเป็นอะไร
อ่า ตรงเนี้ยเหรอ เขาเรียกอาจริงๆเขาเรียกอาสมอ่ะมันเป็นของเทพฮินดูไงจะเรียกศาลมันก็ไม่ใช่อ่ะอืม
โอเคก็ถ้าเกิดจะมูให้ปัง ในวันนี้จะต้องมีขั้นตอนยังไงบ้าง
มูให้ปังเหรอ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นของไหว้ทั่วไป ก็จะมีดอกไม้ มีนม มีน้ำแดง มีขนมอะไรอย่างเงี้ยที่ท่านชอบ แล้วแต่ว่าแบบว่า กำลังของใครเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือไหว้พระพิฆเนศ
ใช่ใช่คือของไหว้ท่านอะเยอะมากๆ คือของไหว้แต่ละอย่างก็จะมีความหมายแตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ก็จะเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยดอกดาวเรืองเนี่ยจะเป็นดอกประจำของท่านก็จะเหมือนกับส่งเสริมเรื่องความเจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณ
แล้วผลไม้อ่ะ
ก็ผลไม้ก็ความอุดมสมบูรณ์
อยากให้แบบเจาะจงชัดๆเลยว่า
อืมอืม
ผลไม้เนี่ยต้องใช้ผลไม้ประเภทไหน
ผลไม้อะไรก็ได้แต่ส่วนใหญ่ที่เขาจะมีจัดสับปะรดกล้วยพื้นเป็นพื้นๆเลยนะสับปะรดกล้วยมะม่วงแอปเปิลอะไรประมาณเนี้ย
คือมันจำเป็นต้องเป็นผลไม้ประเภทนี้อย่างเดียวว่าแตงโม
คือเป็นผลไม้ ก็ได้นะ
ก็อาจจะมันอาจจะใหญ่เกินไปป่ะ
เออแต่ว่าคือส่วนใหญ่เขาจะจัดใส่พานแล้วก็จะมีห้าอย่าง ห้าอย่างก็จะมีผลไม้ที่มันมงคลก็อาจจะส้มมะพร้าวสับปะรดกล้วยแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยเป็นสีที่แบบสวยๆสีสดๆเวลาถวายแล้วก็เหมือนกับเราก็จะมีความสดใสในชีวิตอะไรประมาณนี้
ก็คือต้องบอกทุกคนก่อนว่าวันนี้
อืม
เราเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้นะครับผมเพราะว่า
เพราะคนเยอะมาก
คนเยอะมากวันนี้เขามีจัดงานอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเล่าให้ฟังดิ
เออ เหมือนที่อาสมเนี้ยจะมีเป็น พระตรีมูรติที่เขามาตั้งด้วย แล้วพระตรีเนี่ยวันไหว้เนี่ยจะเป็นวันทุกวันพฤหัส
อ่า อืม
ประมาณ3 ทุ่มกว่าช่วงเนี้ยเวลาเรามาไหว้พอดีเขาก็เลยจะคนเยอะเป็นพิเศษเพราะเขาจะมารอไหว้พระตรีมูรติ
อ๋อ คือถ้าเราเดินเข้าไปไหว้เนี่ยเริ่มต้นเลยอ่ะเราจะต้องทำยังไงบ้างก็คือต้องจุดธูปไหว้อะไรก่อน
เป็นขั้นตอนน่ะเหรอก็อาจจะต้องเลือกซื้อก่อนว่าอยากได้อะไรพอเลือกซื้อเสร็จเราก็ถือของไปแล้วก็จุดธูปจุดเทียนปุ๊บแล้วก็จะมีบทจริงๆอาจจะมีบทให้ไหว้ให้สวดอยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่าวันเนี้ยคนเยอะมากถ้าเห็นน่ะมันไม่สามารถมองเห็นได้
อืม
แต่ว่าแนะนำก็คือถ้าใครมาไหว้ก็ search Google เลยแล้วก็ไหว้ไม่ต้องไปมองอะไรตรงนั้นหรอกได้
เราต้องไหว้พระพิฆเนศก่อน
พระพิฆเนศเป็นเทพฮินดูองค์แรกที่จะต้องไหว้ก่อนทุกองค์เลยนะ
อ่ะแล้วล่ะ อ๋อคือ
ในเทพฮินดูทุกองค์
เข้าไปในอาสมแล้วต้องไหว้พระพิฆเนศก่อน
เป็นองค์แรก
พอไหว้พระพิฆเนศเสร็จแล้วไปไหว้
ข้างๆก็คือจะเป็นพระตรีมูรติแล้วก็ข้างหลังก็จะมีพระศิวะกับพระแม่อุมาเทวีตั้งอยู่ด้านหลัง
พระตรี อืม
คือมันอย่างนี้แล้วแต่บางคน
แล้วแต่เลย
บางคนเขาก็จะมาไหว้พระพิฆเนศอย่างเดียวแต่ว่าถ้าให้ดีก็คือถ้าจะเอาครบๆก็พระพิฆเนศพระตรีแล้วก็ไหว้พระแม่อุมาเทวีพระศิวะ
อืม
ซึ่งอยู่ด้านหลังก็คือมันจะได้ครบแหละจริงๆมีหลายองค์อยู่ข้างหลังถ้าคนมารู้มันจะอยู่ข้างหลังหมดเลย
ช่วงนี้มึงเดินสายมูบ่อยไหม
ก็ไหว้ตลอดนะเอาจริงๆไม่ได้ว่าโอ้โหคือไหว้ตลอดเพราะว่าถ้ามีโอกาสก็จะไปไหว้พระไหว้อะไรก็จะไหว้ตลอดอยู่แล้วเพราะชอบไหว้
อ่า อ่ะงั้นเดี๋ยว
เออ
จบจากที่นี่ไปเนี่ยมีที่อื่นแนะนำอีกไหมว่าแบบมูให้ปังในปีนี้เพราะตอนนี้กูเนี่ยดาวกูย้ายแล้วโบราณบอกว่าไม่ใช่โบราณหรอกหมอดูด้วยแหละบอกว่าถ้าเกิดดาวมรณะเนี่ยย้ายไปครั้งเนี้ยนะจะกลับเข้ามาในชีวิตกูอีกทีเนี่ย87ปี
โอ้ย ได้ อืม เออซึ่งมันไม่เจอในช่วงชีวิตมึง
80 กว่าปีแล้วไม่เจอแล้วกูตายห่าไปแล้วหลังจากนี้ก็คือรวยปังอย่างเดียวกูอ่ะฉะนั้นกูจะต้องไปเสริมดวงที่ไหนอีก
ไม่เจอในช่วงชีวิต ก็ เสริมดวงจริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะวันเนี้ยมันเป็นวันที่สองเนาะ
อืม
มันเสียดายว่าก่อนหน้าเนี้ยมึงน่าจะไปไหว้ดาวพระศุกร์เอ้ยดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์โทษทีดาวพระเสาร์ที่กูบอกมึงอ่ะ
ดาวนะฮะ เฮ้ยแต่ก่อนหน้านี้กูไปไหว้ศาลหลักเมืองมาแล้วนะ
ก็ได้แหละแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะดาวพระเสาร์มันเกี่ยวข้องมากกว่าไงเพราะว่าวันที่หนึ่งเพิ่งจะมีการย้าย
อ่า
ดาวอะไรประมาณนั้น
งั้นเอางี้ สำหรับวันนี้
เออ
เอาแค่นี้ก่อนครั้งหน้านะกูได้ให้มึงเป็นผู้นำทางกูไปสู่ความร่ำรวยและความปัง
ได้ได้ได้ ความปัง
โดยการพากูไปมู
ไอ้เหี้ยมันก็แล้วแต่บุญแต่ดวงมึงว่ามึงทำมาหรือเปล่าไม่ใช่ว่ามึงไหว้อย่างเดียวเอามึงไม่มึงไหว้แล้วมึงนอนเฉยๆเงินมาที่ไหนอ่ะ
เอาเหรอ
มันก็ขึ้นอยู่ที่มึงครึ่งหนึ่งพระเจ้าครึ่งหนึ่งพระเจ้าก็อาจจะเป็นแบบสิ่งยึดเหนี่ยวว่าเออทำให้มึงแบบมีกำลังใจในการทำมาหากินที่มากขึ้น
เออ งั้นก็คลิปนี้ ฝากถึง FC ก็คือว่าไม่ได้ไปทำอาหารไม่ได้พาไปกินอาหารแต่ว่าเป็นเรื่องของ การมาไหว้พระนะครับผม่นานๆทีเราจะทำสักทีเพราะว่าช่วงนี้ดาวที่เป็นดาวมรณะประจำตัวผมเนี่ยย้ายออกแล้วแล้วก็กำลังจะมีดาวดีๆเข้ามาเต็มไปหมดเลย
ใช เออ เดี๋ยวเชฟปูจะรวยละ
จะรวยแล้วแหละถ้าเกิด FC กดไลค์กด Subscribe เยอะๆแล้วช่องกูเนี่ยมีคนดูเป็นล้านนะโอ้โหกูรวยแนๆ
อ่า เอา เอาเปลี่ยน่ช่องเป็นเชฟปูมูอย่างเดียวเออ
มูอย่างเดียวแล้วไม่ทำกับ
<laughs>
ข้าวไม่ชิมไม่กินอะไรทั้งนั้นแล้วหลังจากที่ลงคลิปไปทุกคนก็รอดูติดตามผลแล้วกันว่า
มู ไม่ต้องกินแล้วตามนั้น อ่า
ชีวิตผมจะดีขึ้นหรือเปล่ แล้วก็เราจะไปมูที่ไหนกันต่อ
อุ้ยซึ่งมันมีเยอะมากก็คอยติดตามกันไป
ที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีผี
ไม่มีหรอก
โอเคสำหรับวันนี้ก็ bye bye กลับบ้านแล้ว